ตุ๊กตาหมีใครทำตกไว้อะตุ๊กตาที่ดูทรุดโทรมไปนะครับแต่ว่าน่าจะเป็นของเธอแน่ๆก็คือของเอมิลี่นะครับไหวอยู่นะไหวอยู่นะจริงอะเอาเลยปะล่ะเอาเลยปะล่ะเอาเลยปะล่ะ มาดิครับเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห damage แรงโคตรๆควรควรเก่งก็มาดิครับยังไงเออก็ไม่เท่าไหร่นี่ว่าเราเฮ้ย เอมิลี่กำลังถูกไล่อ้าว ชิบหายละทางเราก็เจอตัวนี้มายังไงดีหนีก่อนซัลลี่วิ่งลูก โหตัวโคตรใหญ่ <laughs> งามไส้ละหายแล้วครับแบตเตอรี่โอ้โหมี drop ให้เกลื่อนนะบอกเลยว่ามันจู่ๆใจก็มาดิครับตาบอด ต้องไปตรงที่มีจุดน้ำมามาดับไฟเป็นยังไงล่ะ จูๆเลยจูๆเลยบอกเฮ้ยอืมไม่มีการ burn power เฮ้ยขอโอ้โหเดี๋ยวเหนื่อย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 เฮ้ยอ้าวู้นี่ไงล่ะเออวู้